สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้รับเกียรติจากช่อง บอสแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ว่าให้แก้วเป็นพิธีกรรับเชิญให้ว่าซั่น บาดนี้ ตอนนี้นุชก็เลยพามาเบิ่งแก้วว่าแก้วสิแต่งตัวแต่งหน้าสวยส่ำใดอิหยังจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้เฮาได้รับเชิญไปเป็นพิธีกรในรายการ Q&A ของบอสนะคะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตอนนี้เฮากำลังสิแต่งโตแต่งหน้าไปทำงานนะคะ
คันเธอสิแต่งหน้าสวยเพิ่นบ่
บ่ เฮาสวยแล้ว เฮาบ่ต้องแต่งหน้าสวยนะคะ
เอา แสดงว่าได้แฟนใหม่ติมื้อนี้
แม่น หนูสิได้เมียใหม่ได้มื้อนี้ ได้แฟนใหม่ได้พี่น้อง ตอนนี้เด้อ เฮากำลังสิแต่งตัวแล้ว อย่าฝ่าวหัวล่ะ มาเบิ่งกันว่าข้อยสิแต่งเป็นบ่พี่น้อง ข้อยบ่เคยแต่งตัวตลกจักเทื่อ แล้วเฮาก็สิ
คิ้วคืออีจิแท้
คิ้วบ่หลายพี่น้อง ขนบ่น้อย โอ้ ขนบ่หลาย
เธอต้องใส่ครีมรองพื้นบ่ มาลบคิ้วนี่
บ่ คิ้วสี สวย สี่มิติแหม โอ้ย สิมันลกลกอีหยัง คิ้วสี่มิติเด้อนี่พี่น้อง น่ารักแท้
เธอให้เขาเขียนให้บ่คิ้ว
บ่ เขาเอาทรงนี้ มีเงินไปเฮ็ดคิ้วมาส่ำนี้เด้อพี่น้อง เฮาก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ เขียนตาก่อน บล็อกตาก่อนจักหน่อยหนึ่ง รอชมรอติดตามนะคะพี่น้อง
ก็ได้เมียใหม่พี่น้องมื้อนี้
โอ้ย มือถือมันก็บ่เห็นเลย
ที่รัก ที่รักต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้ พุ้น เอาฮอด เกือบฮอดคิ้วนะ เอาขึ้นมาอีก
มิติใหม่นะคะ นักข่าว ออยศิลป์
อันนี้แป้งตลับขี้โอเด้อพี่น้องเด้อ
ขี้โอนะคะ สั่งได้ สนับสนุนโดยขี้โอนะคะ มื้อนี้เฮามาในลุคเมียฝรั่งเลยพี่น้อง เฮามาจากยุโรป
แบบยาย้อมผมบ่
มาดาม เฮามาจากยุโรปเลยค่ะ ผีจีน
เอา ผีจีนอยู่ยุโรป อยู่เอเชีย
เดี๋ยวเฮาก็สิทำการไล่ดังเด้อพี่น้องเด้อ คราวหนึ่งเด้อ
มึงเขาเขียนให้ว่าอะไรดังนะ
บ่ เดี๋ยวหาแนวไล่ดังก่อนพี่น้อง นะเลยดังสักคราวก่อนดังแล้วสิเดลงโดนนะคะเพราะว่าเขาเป็น ฝรั่ง เพราะว่าเป็นคนเอเชียนะคะเพราะว่าดังเขาสิโด่งนะคะ
เอ้ยเอเชียก็ดังโด่งหลาย
หมอใดเนาะ
เอาคือสิบอกเขาแท้
อุ้ยสันดังไหม ยืนหนึ่ง แล้วก็ ไล่ดังด้วยแป้งคีโอนะคะ
เธอต่อสีขาวมาใส่
บ่มีเดี๋ยวของเธอมีบ่
เบิ่งสีหาให้แป๊บแป๊บ
ทำการทำสันดั้งก่อนนะคะตอนนี้
ตอนนี้ยังเป็นสาวแมบอยู่นะฮะ
อ๋อทีแรกก็สีหัวเขาบอกงามหนึ่ง <laughs> โด่งหญิงหนึ่งเลยพี่น้องเตี๋ยวบ่ล่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นลงแก้มนะคะเราก็จะลงแก้ม ลิปสติกสีแดงอีกแล้วบอก เอาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวหาบัสอ่อนก่อนเนี่ยปัดแก้มก่อนที่ใส่แล้วพี่น้องการปัดแก้มแล้วนะคะ ต่อไปก็สิทาลิปสติกได้แบบนี้ก็สิเป็นการอันเซตมงคลนะคะ ตัวเขามันแดงเลย รอชมนะคะ Q&A เอาลงเพจไม่อย่างแล้วเธอ เดี๋ยวไปงามไป
ให้ตอบตามความจริงนะ ตอบเอาใจ
<laughs> งาม ไป
รู้สึกว่าต้องถามเขาละบ้าง
ตอนนี้ เท่านี้ก็สิใส่สูทได้บัดนี้พี่น้อง
เป็นมาดาม
เป็นมาดามได้นี่ หาใส่ได้เลย นูสีเดี๋ยวเมียไหม
ไม่หัวอยู่มาขึ้นนะพี่น้อง
เอานูสีก็สีหัวเขาพูดว่างามหนึ่ง
ที่ล่าง
เธอว่าหาเขาแล้วบ่
นอนคนละเตียงเลย ไม่สองเตียงนี่
ใส่สูทกับพี่น้องตอนนี้ อัน เจ้าภาพเพิ่นก็ได้พร้อมแล้วเนาะค่ะ
เพื่อจะรับดีไลเด้อบ่เทื่อเขาอัน ลงตีนต่ำตกเตียงต่ำ มันบ่หยอกบ่หยอกนอนนำคือเก่าหั่นล่ะ
ย้ายผมก่อน ผมงามโดยรีจ้อยนะ
เอาคือโยออกซื้อแบรนด์ทั้งแท้
เอาเขาก็มีพรีเซนเตอร์อยู่นี่เนาะ เขาเดี๋ยวคอยได้เด้อพี่น้องคุ้มข่อยงามเด้อ ค่ะ
เดี๋ยว สุดยอดกินแล้ว ก็ว่าจะตายก่อน
สวยมาได้หานได้ทีละ ขอพัดลมจักสามตัว เอาล่ะ หนาสิออก
มันว่าบ่ขึ้น
ไป พร้อมแล้ว
สุดยอดชิมแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยเธอ เขาเจ็บท้อง
เอา เร็วๆ เอา
เธอ
นูด คือสีหัวค่ะเสียนูด ไปพี่น้องตอนนี้ พิธีก่อนก็ได้พร้อมมานะคะ
เขาเห็นเจะของแบบนี้ เธอสินอนนำบ่
บ่ วีไปรอ พี่น้องรอชมเบื้องหลังการถ่ายทำรายการ Q&A ของบอสและกันพยาบาลฟินแลนด์นะคะ ไปกันเลย เอาคือหัวแต่บอสหัวนะ
มันว่าสิบ่ขึ้น
ให้แต่งไงเนี่ย
แต่งอีก หนูสวยไหมคะ
ถ่ายคลิปบ่ล่ะ ถ่ายคลิปบ่
ใครคิดแต่งหน้าพิธีกร
ก็เห็นลีหูอยู่เลย
บอด สุดได้แล้วขอพัดลม10ตัว บอด
เอา คือสิหัวอนุด
แกต้องไปอีมานั่งตรงนี้เด้ไปนั่งตรงนี้ เรื่องการนั่งกันได้
ธรรมดาโลกไม่จำ
หนูสวยไหมคะ
มิติใหม่แห่งการ
พิธีกรกิติมศักดิ์ได้หนิ
มิติใหม่แห่งการสัมภาษณ์
ไม่ต้องจ้าง อันนี้ไม่ต้องจ้าง
เต็มใจเฮ็ด
เอา
รับเชิญฟรี
ลงคลิปให้เขาบัดนี้
พอแล้ว
โอเคตอนนี้สัมผัสบอสเสร็จแล้วแม่นบ่
ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นคลิปแล้วไป
หน้าแบบสด
ดูคลิปหรือยังนะคะแล้วเราก็จะมาดูเบื้องหลังของพิธีกรนะว่าก่อนจะได้คลิปที่นั้นมา เราทำอะไรไปบ้าง <laughs> ไปยังหัวเจ้าของพี่น้องเพราะว่ามันจนไต่จันนางอยู่ผึ่งบึ้งอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็หนาสดแล้วล่างหนาแล้วนะคะ
มีความรู้สึกจังไดสัมผัสบอสแล้วเนี่ย
กะรู้สึก
ฟินบ่
ฟินพี่น้องเทิงฟินเทิงแบบเขินเก่งๆเทิงแบบ คือจังอันเจ้าของก็เป็น FC เด้เออก็เป็น FC ก็มาถามจังซี่นะนะก็เลยมันก็แบบ
เป็นตัวแทน FC ทั้งหลาย
แมนเป็นตัวแทน FC มาถาม
เป็นตัวแทน FC ทุกคน
แมนคำถามนี้ก็คัดกรองมาแบบปุ๊บคำถามแบบพี่น้องเอ้ย108คำถามแบบหลายแฮงพี่น้องแบบนะพี่น้องแบบสนใจแบบหลายแฮงก็เลยแบบเขาก็เลยคัดกรองมาเอาแบบ ที่แบบ ส่วนมาก ส่วนมากว่าแนวโน้มคำถามมายังไง แล้วก็ได้คัดกรองออกมาแล้วนะคะก็ตามที่บอสได้โพสต์คลิป Q&A ไปนะคะ ส่วนพิธีกรกะ ตามนั้นนะคะ คือคนละคนว่าพี่น้อง <laughs> คอยกับหัวคอยเจ้าของจะคือจังได้อยู่ตอนนั้น <laughs> อยากหัว
มีแฟนคลับเพิ่นถามว่าคนลิตูนคนนั่นนั่นสัมภาษณ์ว่าซั่นในใต้คอมเมนต์นั่นคลิปบอสว่างั้น
คอยหนาวเลยพี่น้องฝนมันตกเนาะต้องใส่เสื้อแขนยาวเด้มันหนาวอีหลีจริงๆหลดเพราะว่าพี่เที่ยวก่อนนี่มาตั้นมาตะไก่โยงสินะพาฟ้าผลฟ้าหิมะฟ้าแดดฟ้าอย่างมาหลายแฮงนะคะก็เลยต้องได้ใส่จังสันเพราะว่าเราต้องรักษาอุณหภูมิในร่างกายเจ้าของเนาะเราก็ปรับตัวให้ได้ทันจังซี่นะแม่พี่น้อง
แบบว่าสัมภาษณ์แล้วขอพัดลมจักหาตัว
<laughs> สำคัญและเปียกเบิดฮ้อน <laughs> เอ้ยกระซังอย่างเดียวพี่น้องเขาก็สิมีคลิปให้เบิ่งอีกหลายๆนะคะ ก็รอรับชมเบื้องหลังของในช่องนุชชี่ ชาแนลนะคะ
บอกไหมบอกไหม
นุชซี่ ชาแน
แล้วก็เพจอีหยังนู่นนี่นั่น
ล ฝากเพจนะเด้อพี่น้องเพจช้างเพื่อนแก้วนะคะกดค้นหาใน Facebook เลยพี่น้องช้างเพื่อนแก้วมันสิมีรูปคนน่ารักน่ารักกับคนเอ๊ะเด้อพี่น้อง
เธอเธอเธอ
อยู่คู่กันแท้แหวะอยังหันนะพี่น้องเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กดไลค์กดติดตามเพจเราด้วยนะ ฝากช่อง YouTube ด้วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ถ้าเราโพสต์ปุ๊บนี่มันก็สิแจ้งเตือนปั๊บเลยเด้อพี่น้อง โอเคนะคะ รอชมเบื้องหลังของพิธีกรกิตติมศักดิ์ที่ได้รับเชิญมาในงานนี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม